ไลฟ์แต่งหน้าน่าจะยังไม่ได้ไลฟ์นะครับ เพราะว่า บางทีด้วยสถานการณ์หน้างานแล้วเดี๋ยวฝนตกมั่งอะไรมั่งรีบมั่งอะไรมั่งครับ ก็เลยแบบ เดี๋ยวดูสถานการณ์กันทีครับ แอมสวัสดีครับอาจารย์ เฮียหมูบอกว่าฝนตกตอนนี้หน้างานโอเคครับผมเข้าใจอยู่
แล้วก็ดูชื่อที่กัน
1,500 คนนั่งสบายมากจริงเหรอ ขอบคุณเด้อ28เจอกันนะโอเคครับ เออ สงสัยจะง่วงจริงนะ สู้ๆนะกอดอโอเคครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับจอปอ เริ่มเมารถแล้วครับ28เจอกันครับโอเคครับพี่ยาขอบคุณครับ วันนี้ก็ต่อแจ้งดีแจ้งเตือนขอบคุณครับ FC จะหลับละหนูว่าจะหลับละ เอางี้ดีกว่าเดี๋ยวผม ลงไปไอ้นี่ก่อนไปรวบยอดนะครับว่าวันนี้ได้เท่าไหร่แล้วก็เดี๋ยวเอามาติดรางวัลให้นะครับวันนี้นะครับจะรีบทักไปหา คนทำนะครับ น่าจะเป็นแม่จุ๊บจิ๊บไม่รู้แม่จุ๊บจิ๊บเขามาหรือเปล่า เพราะส่วนมาก ขอบคุณพี่เนครับโอเคครับ ขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณทุกติ้งแล้วก็ทุกสติกเกอร์ของขวัญขอบคุณทุกหัวใจที่กดให้นะครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะครับเดี๋ยวมาไลฟ์ใหม่นะครับผม แล้วเจอกันนะครับทุกคนคืนนี้เจอกันหน้าไลฟ์สดนะครับ ทางบ้านฟ้านะครับเพจลิเกคณะรุ่งฟ้ากฤษดาบารมีนะครับ เจอกันนะครับ บ๊ายบาย
ชอบเลย
บ๊ายบายครับขอบคุณพี่ยามด้วยนะครับขอบคุณพี่นัตตี้ขอบคุณพี่เนทด้วยนะครับขอบคุณเมียมิโกะด้วยครับขอบคุณทุกคนเลย นะครับเอ่ยชื่อบ้างไม่เอ่ยชื่อบ้างครับขอประทานอภัยนะครับแล้วเจอกันนะครับบ๊ายบาย ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกคนเลย นะครับเอ่ยชื่อบ้างไม่เอ่ยชื่อบ้างครับขอประทานอภัยนะครับแล้วเจอกันนะครับบ๊ายบาย